อ่าฮะสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมโอ๊กในเกม Command and Conquer Generals Zero Hour ในคลิปที่ สิบเจ็ด นะครับผม รอบนี้ก็จะมาขึ้น map ใหม่ ก็ไม่เชิงใหม่หรอก คือตรงนี้ผมต้องขออธิบายเพิ่มนิดนึง คือ map ที่มัน map เป็นที่เป็นมันเป็น map ใหม่ที่มันเพิ่มมาในภาคเนี้ย ผมเล่นไม่ได้ คือผมเล่นแล้วมันชอบหลุดเป็นหน้าเดสก์ท็อปอะดังนั้นผมก็เลยขอแบบ เอา map เก่ามาเล่นแล้วกันนะ ตรงนี้ก็ต้องขออภัยด้วย มันไม่รู้มันมันมีปัญหาทางเทคนิคอะไรหรือเปล่านะครับ จริงๆมันอาจจะเป็นที่คอมผมด้วยแหละ อาจจะไม่แรงพอหรือยังไงสักอย่างหนึ่ง อ่ะโอเค รอบนี้ก็จะเป็นการดวลระหว่างทีมทัพกองโจร GLA และ China ซึ่งผมก็ถือว่าเป็น เป็นตัวจี๊ดทั้งคู่นะสำหรับคู่นี้ แต่ก็ รอบนี้ผมก็อยากจะเล่นให้มันดูพิสดารหน่อยอ่ะ ผมมองมองอยู่นิดนึงนะ เอาอย่างนี้แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาอย่างนี้เลย มาดูซิว่า ทีมของใครจะประกบศัตรูได้ก่อนกัน ก็คือเราจะประกบเพื่อน ไม่ใช่เราประกบเพื่อน เราจะเรากับเพื่อนเนี่ยจะช่วยกันประกบศัตรูได้ก่อน หรือว่าศัตรูมันจะมาประกบเราได้ก่อน เออ แล้วทีนี้ไม่รู้ด้วยว่าใครอยู่ตรงไหน ตรงนี้ผมไม่มีข้อมูลจริงๆ ต้องเดา เดาอย่างเดียว ทีนี้แหละสนุกสนานแน่นอนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย จะ hardcore มากทีเดียว รู้สึกได้ว่าอย่างนั้นเลย
I'm hungry. Does it have to be so far?
สามคนก่อนแล้วกันนะ ผมไม่รู้จะต้องสร้างอะไรยังไงมั่งอะ ลงน้ำมันโอ้แล้วตรงนี้อยู่ตรงกลางเห รอ
I will work.
แล้ว แล้วทางโล่ง
Ow!
มาก
Okay, okay, I will work. What do you want with me?
คง ใช้แบบ
This is I will work.
พวกป้อมพวกแคมป์อะไรอย่างเงี้ย
Work. Yes.
ไม่น่าจะทั่วถึงแล้วล่ะ
I will try to hurry.
คงต้องใช้ unit ช่วยแล้ว
I will work. What do you want with me?
ผมเดี๋ยวผมจะเอาอย่างนี้แล้วกัน
Does it have to be so far?
ฝั่งซ้ายเนี่ย ฝั่งซ้ายผมจะใช้คน ฝั่งขวาใช้รถ ไม่รู้จะเจออะไรนะ เดาเอาอะเดี๋ยวขอ คนเพิ่มอีกหน่อย
I am finished with the building.
ไม่น่าพอ แล้วก็เอาทหารมา เดี๋ยวเตรียมตัวมายึดนะ
Do not hurt me. Can I have some shoes?
I will work.
I will do what I must.
ฟรึบ
Okay, okay, I will, I will obey.
ต้อง กระจายกำลังออก สร้างการป้องกัน
This is hard work.
ไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่านะเนี่ย ผมก็ค่อนข้างจะเสียวๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มันค่อนข้างจะโหดมากทีเดียวในการเล่น
Ow! Okay, okay, I will work.
แบบเนี้ย
What do you want with me?
ไม่รู้แบบไม่รู้ทีมไหนอยู่ตรง ไหนอ่ะ
I will work. This is hard work. I'm hungry.
แต่ของเพื่อน ของเพื่อนเหมือนเราจะรู้อยู่ มั้ง
I will try to hurry.
คิดว่านะผมก็ไม่แน่ใจผมจำไม่ได้แล้ว คนนี้เตรียมตัวมายึด ก็จะพยายามเอาตังค์เท่าเท่าที่เอาได้
I will work.
จริงๆก็อยากมาเอาตรงนี้นะแต่ ขี้เกียจมาป้องกันด้านบนด้วยอ่ะเดี๋ยวมัน
Building construction has been I will obey.
I will
เดี๋ยวมันจะประมาณแบบว่า
Work.
ไม่ต้อง ทำนู่นทำนี่กัน
There's not enough room for that building.
พอดีอ่ะเอาแต่ป้องกันอย่างเดียว อะไรประมาณเนี้ย
I'm just a peasant.
ผมก็เลยมองว่ามันอาจจะช้าไปหน่อย
If that is what you want.
ยึดได้อย่างอีกหน่อยนึงเหรอ เก้าเจ็ดเก้า แปดเก้าเก้าฟึบ
Do not hurt me. Work.
ตรงนี้ก็ต้องมีป้องกันไว้บ้าง
This is hard work.
นะ เพราะว่ามัน
I am finished with the building. Our work is complete.
มันอาจจะมาต่อลงเก็บกล่องผมได้แล้วแล้วยิ่งมีอยู่โรงเดียวด้วย โคตรน่ากลัวเลย
Yes.
พาเลเต็มตัวเลยพาเลรีบๆสร้างเลยศัตรูจะเจออะไรไม่รู้เนี่ยเอาวิ่งออกมาก่อนเลยแล้ว
I will try to hurry.
กันนะ
Our work is complete.
ไปไปแอบตรงนั้นเลยรถเรดาร์นะแอบมิดมิดมิด เลย
Cannot we live in peace? If that is what you want.
ฝั่งนี้เริ่มโอเคแล้วเนาะเนี่ยฝั่งขวาเนี่ย เริ่มจะมีกองกำลังมากขึ้นละ
Our work is complete.
แต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยสิ
I'm hungry.
ยังไม่ค่อยมีอะไรเลยแล้วโอ้แล้วมีมีแต่คน
I will try to hurry.
ก็ต้องซื้อเยอะๆไว้ก่อนนะผมไม่รู้จะเจอใครนี่หว่า
What do you want with me? I'm just a peasant.
อะไรป้องกัน ได้ อะไรทำได้ก็ทำไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอา
I will do the best
มี Squad มี Scorpion Scorpion อัปเกรดจรวดแล้วเรียบร้อย
Finished with the building.
มาเราพร้อมละ
I'm hungry.
ศัตรูดูเงียบๆเนาะตรงนี้ใครอะ โอ้มาแต่ป้อมอย่างนี้ก็มองไม่เห็นนะสินะ แล้วตรงนี้คือ
Work is complete.
โอ้ชัดเจน mini gunner ทางขวาล่าง
Do not hurt me.
ทางด้าน ขวาล่างก็คือ
If that is what you want.
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
I am finished with the building.
มันก็คือ infantry นั่นเอง แล้วฝั่งนี้คือ China Tank ติดยศอย่างนั้นน่ะสองบ้างเนี่ยชัวร์เลย China Tank แน่นอนฝั่งซ้ายโอ้ทั้งนั้นคน คนน่าจะสู้ได้นะผมว่า คนผมผมผมว่าสู้ได้ ทั้งนั้นปั๊มคนจรวดนี่รัวๆเลยแล้วกัน ต้องสู้ได้สิต้องไหวสิ แล้วตรงนี้การป้องกันการก่อสร้างเป็นไงบ้าง
Is complete.
รู้สึกอุ่นใจขึ้นบ้างหรือเปล่า
I am finished with the building. Change your mind often. What do you want with me?
โอเคพาเลทเสร็จแล้วเดี๋ยว
This is hard work.
จัดการ
Hurt me.
สร้าง black market ก่อน
I will do what I must.
เราจำเป็นต้องได้รับการอัปเกรดให้ unit ของเรา เดินหน้า โอ้ nuke เหรอ nuke อยู่ข้างนี้เลยเหรอ ไอผมก็เพิ่งเห็นด้วยว่าตรงนี้คือ nuke Helix ล่วงลงไปล่วงตุ๊บล่วงตุ๊บ หล่นต๋อม แม่มันมาช้าไปนิดนึงนะ คือผมอยากจะเล่นแบบว่า ให้มันตุ้มใส่กันเองอะไรเงี้ย ให้ใช้ความแรงของมันให้เป็นประโยชน์ ประมาณนี้เลย ถอยแป๊บนึง เดี๋ยวรวบรวม buggy ก่อน ขอ buggy สักหน่อยนึงก่อน หันมา เตรียมตัวพร้อมรบ มันมาละ นี่แน่ ยิงได้ยิงก่อนเลย อย่าช้า อย่าช้า เออ อย่าให้มันยิงเรา เราต้อง เราต้องแบบหลีกเลี่ยงความเสียหายให้ได้มากที่สุด They must die เพราะมันต้องตาย มันต้องตาย
I am finished with the building.
อย่าเก็บนะชิ้นส่วนอ่ะโอ้แต่มันเข้าใกล้ไปไหมเนี่ย โอ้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 ไม่นะไม่นะตุ้มเออเอาให้ความแรงนี่แหละมันทำร้ายตัวมันเอง นี่เลย Propaganda Center มาแล้วรีบฆ่ามันก่อนเลย
A warrior has fallen.
อย่าช้าเด้อ อย่าช้าเนอะยิง Battle Master แล้ว
Well done, General. You have reached a higher rank.
พวกมันต้องตาย They must die Black Black Market ผมเสร็จหรือยังวะเนี่ยยังไม่ได้กลับไปดูเลยนั่นน่ะ นี่แน่เอาละวะ ถล่ม Propaganda Center ได้ก็หวานหมู ปึ๊บปึ๊บ
A warrior has fallen.
เอาเพิ่มอีกหน่อยดีกว่า ขอ ขอกระสุน buggy ก่อนก็ยังดีว่าอย่างอื่นช่างหัวมัน อัพตังค์เดือนแล้วนะเออโอเคดีมาก เราจะได้มีเงินมีทองสู้กับพวกมัน นี่แน่ ถ้าเกิดอัพอันนี้แล้วเนี่ย อะไรยิงได้ยิงไปเถอะ <laughs> เอาตังค์ให้หมดอะตอนนี้ ตังค์เรายิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่
Well done, General. You have reached a higher rank.
เอ อค่อยๆค่อยๆจิกมาดูดมัน มา
Be careful. We have spotted a nuclear missile silo.
นิวเคลียร์ เฮ้ยสีฟ้าเหรอ ทำไมสีฟ้ามันไอ้นี่เร็วจังวะ มันเป็นของอันนี้ไม่ใช่เหรอแท้ง ทำไม China Tank มันสร้างเร็วจังเลย หรืออาจจะเป็นเพราะว่า ไม่ค่อยมีใครไปยุ่งกับมันหรือเปล่า อันนี้ผมว่าก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะ จัดการเตรียมตัวม็อบลุย ซื้อให้แล้วเรียบร้อย ตรงนี้แว้นไปเลยครับพี่แว้นไปเลย เอายิงปุ๊บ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 ระเบิดเรียบร้อย China nuke จบสิ้นศูนย์สลาย เก็บชิ้นส่วนก่อนกุ้งกริ้งดีมาก ซ่อมฉุกเฉินขอนิดนึง ปึ๊บอืมไปลุยเลย ผมจะไม่เอากลับไปซ่อมเลยนะพอกันที ทับเบอร์หนึ่งลงมารวมกันตรงนั้น
What do you want with me? Cannot we live in peace?
Black Market สองสองโรงพอไหมเนี่ย
I will obey.
เพราะเดี๋ยวเนี่ยผมคงยังไม่ต้องอัพไอ้พวกนี้หรอกมั้ง คงไม่ต้องอัพเยอะเดี๋ยวขอสกัสตอมก่อนดีกว่า
Okay, I will work.
เพราะ เนี่ยเพื่อนเรายังไม่มีใครสร้างสักคนเลยเนี่ย ต้องลุยด้วยตัวเองต้องช่วยตัวเอง ป่ะลุยเลย จรวดอัพเสร็จแล้ว อันนี้ไม่ไม่มีอะไรเลยคนธรรมดาอะช่างมัน เดินหน้ามา ไปประท้วงพวกมัน
What do you want with me?
แต่ว่าพอไม่ค่อยได้สู้กับใครนี่ก็ตังก็จะไม่ค่อยขึ้นเลยเนาะนี่ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่ง ศัตรูมันไม่มาหาผมอะมันมาหาแต่ตรงนี้แล้วตรงนี้ใครทูท็อกซิน ตรงนี้คือบอมโอเคเพิ่งรู้นะเนี่ยเพิ่งจะมากดดูเนี่ย ว่าเพื่อนเราเป็นใครบ้างเนี่ย โอเคสาดกระสุนใส่มันโอ้โหนี่แหละความแรงของม็อบ เลย
I'm just a peasant. I will do what I must.
โอ้ย เดี๋ยวรอประจันบานตรงนี้ก่อนนะ
I will do my best.
ทัพเบอร์หนึ่งรอคำสั่ง รอบุกพร้อมกับเพื่อนสีเหลือง
Light tank of the G L A. Yes, I understand.
เตรียม พร้อมนะพวกนาย
Fast as I can. What?
What อะไรอ่าโอเคเดี๋ยวอัพซ่อมฉุกเฉินก่อน พอมีตังอัพปุ๊บก็จัดการไปก่อนเลยก็ได้ไม่ต้องอะไรมากหรอก
Be careful. We have spotted a nuclear missile silo.
พระเจ้า พระเจ้าสู้ไหวไหมเนี่ยเฮ้ย ไหวไหมเนี่ยเฮ้ย เออเดี๋ยวมาเนี่ยเดี๋ยวล่อมาให้มา เดี๋ยวล่อมาให้ยิงปุ๊บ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 ตูม โอ้มันอัปเกรดเรียบร้อยแล้วเฮ้ย มากลัวที่ไหนเล่ากลัวที่ไหน
A warrior has fallen.
กลัวที่ไหนเล่าตายหมดเลย มันยิงไม่ทันแล้วหรอกเราเยอะกว่า แต่อย่าไปเข้าใกล้ป้อมมันมากนะ
Be careful.
โอเคยิง
We have spotted a nuclear missile silo.
เจ๋งมาก ต้องหาหน่วยแบบดับไฟก่อนนะ
Building construction has been completed.
มีไหมเนี่ยเดี๋ยวขอไอ้นี่ก่อนหน่อยสิ ซาโบตัวเนี่ย สักสองตัว ขอซาโบตัวสักสองตัว
A warrior has fallen.
หืมข้างบนเอ้ยข้างบนไปได้นี่ใช่เปล่า ข้างบนนี่โอ้โล่งๆเลยเสร็จโจรนี่ครับอย่างนี้ ไปหน้าเดิน แน่แน่มันเริ่มแล้วเริ่มรู้สึกได้ถึงการคุกคามสินะ
Well done, General. You have reached a higher rank.
ยิงมัน ดีมากครับพี่น้องเอาละทีนี้สนุกสนานเลยทีเดียว ผมขอซื้อกำลังเสริมหน่อย นะ
You have my services.
เตรียมตัวมุดดิน
Saboteur.
ซาบตัวมาเลยวิ่งมาเลย
Yes,
yes
Guarding the G L A underground.
รถถังก็รถถังเถอะสู้เราไม่ได้หรอก กองทัพม็อบเราเก่งอยู่แล้วพวกเนี่ยลูกพวกมนุษย์มนุษย์ลุงมนุษย์ป้าเนี่ยเอ้ยโอ้โห สุดยอด โคตรเจ๋งอะจริงๆ
Shall reign.
มาละมาอีกแล้วมาอีกแล้ว Gatling Gatling tank Gatling tank เชอจะสักแค่ไหนกันเชียว
A warrior has fallen.
Scorpion, ready to
มาแล้วโอ้มาเริ่มมาอย่างต่อเนื่องเริ่มมาอย่างต่อเนื่องเริ่มมาอย่างต่อเนื่อง อย่าวิ่งเข้าไปในพลังนิวเคลียร์ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ เออมันสู้เราไม่ได้หรอกเราครอบครองพื้นที่อยู่แล้วนี่ โอ้ไม่นะ บ้านเพื่อนกับ บ้านเพื่อนกับบ้านมันใครจะไปก่อนกันวะมา ลุยมัน จัดการให้หมดเนี่ยเอาเอารถ Gatling ก่อน
A warrior has fallen.
เอา Gatling เอาไปก่อน Gatling มันโหดกับคนเออคายหมด Propaganda Center เรียบร้อยทีนี้ Emperor จะไม่ออกมาอีกต่อไป ที่เหลือก็ดับไฟสินะ ไม่ต้องดับแล้วมั้งยิง ทะลุไปทะลุมาก็จบแล้วนะผมว่าเนี่ย
Quad cannon.
หมดแล้วยังเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
Don't get on my bad side.
เข้าทางใต้ดินไป เดี๋ยวอัปเกรดกระสุนรองเท้าให้คนงานให้ เดี๋ยวนะสีเขียวจะมีอะไรลงมาโปรยไหมผมกลัวมากเลยเนี่ย เพราะจากประสบการณ์แล้วเพื่อนเรามันจะชอบแบบ
Thank you for the new shoes.
ชอบมาโปรยใส่เราเองอะ ประจำเลยไม่รู้ทำไม ซื่อบื้อมากเพื่อนเรา ขอจาเมนเคลตัวหนึ่งไม่ค่อยได้ใช้เลยก็เอามาใช้สักหน่อยนึงเดี๋ยวมันเหงา
Danger may be near.
ไม่ค่อยมีใครเรียกไปทำงาน
Danger may be near.
เอออย่าเข้าไปเพิ่งเห็นป้อม โทษที โอ้ตรงนี้รู้สึกเป็นช่วงช่วงยื้ออยู่เนาะ เข้ายังเข้าบุกกันไม่ได้
A warrior has fallen.
โอ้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  โอ้แค่ทัพนี้ก็แม่งก็อยู่แล้วอะ ฟิวดับไปแล้วไฟฟ้า ลาก่อนครับท่านยิงมันเลยฐานใหญ่ โอ้ มีอะไรยังไม่ได้อัพเกรดเนี่ย แคมฟลาด พรางตัว อืมฮึ คงไม่มีอะไรต้องอัพแล้วมั้งอ่ะอัพระเบิดให้คนธรรมดาสักหน่อยนึง
A warrior has fallen.
ไม่คงไม่ค่อยได้ใช้แล้วมั้งผมว่า อัพไว้งั้นอ่ะ อัพ อัพเอาเท่ ตรงนี้เสร็จยังเดี๋ยวขอรถปูนปลาสเตอร์หน่อย เหลือโรงไฟฟ้าอยู่สองโรงใช่ไหม ถึงว่าล่ะไฟฟ้ามันยังติดอยู่ ฮะฮะฮะ Red Guard Red Guard Red Guard อย่ามาซ่าแถวนี้ อย่ามาดูถูกมนุษย์ลุงมนุษย์ป้าพวกนี้นะเว้ย
The enemy may be near.
โอเค
I will obey.
เท่านี้ก็เหลือเฟือ
Are there not better tools?
รถปูนปลาสเตอร์มานี่ มารับจา แมนเคลหน่อย
No one escapes.
I will send a clear message.
รถระเบิด
Bio bomb.
ระเบิดบอม อัปเกรดซะให้เรียบร้อย จำเป็นต้องใช้
Bio bomb loaded.
เดี๋ยวจะไปลอบสังหารสีชมพูกันไม่รู้ทันหรือเปล่านะ
We now have camouflage upgrade.
มันจะหนีไหมเนี่ย อย่าเพิ่งหนีนะ ขอยิงเล่นก่อน เก็บตังค์หน่อย ตังค์ไม่ค่อยมี นี่แน่ ปุ๊บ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 รัวใส่มันโอ้ย จัดการซะ ฆ่าพวกมันให้หมดนี่เนี่ยเนี่ยผมผมผมเกลียดไอ้นี่มากเลยเนี่ย ไอ้โปรยสารพิษเนี่ย มันจะชอบมาโดนเรากันเองเนี่ย
G L A postal service. Explosive bomb.
น่า น่าเป็นห่วงมาก
Our will is strong.
ฝั่งนี้โอ้โหยัง
I will do a explosive bomb loaded.
ยังไม่ได้มาเล่นยังไม่ได้มายุ่งเลย ตรงนี้ขอ รถเมล์สายแปด สักคันหนึ่ง กำลังเสริมให้ฝั่งเนี้ยฝั่งเบอร์สองเนี่ย บึ้มบึ้มเรียบร้อยหมดแล้วเนาะแล้วมันไปไหนอ่ะ มันไปไหนอ่ะ สีฟ้าไปไหนอ่ะ เดินมายาวๆ แล้วก็มอไซค์ ปากซอยยี่สิบบาท ลงไปเดี๋ยวขับเองไปแล้วเว้ย มันมัน โอ้ตายพร้อมกันสองฐานเลย อินแฟนทรีกับแท้งไปด้วยกันเลยนั่นน่ะ ใช่ไหม
Scorpion tank.
ทัพสองเดินไปโอ้ไอสองคนนี้มันกับขากระเพกกระเพกเลย ไม่มีใครมาช่วยมันเลย
We can now use our Scud Storm.
ใช้สกัสตอมได้แล้วด้วย ตายครับตาย รถเมย์มา มารับคนหน่อยมา
Our will is strong.
โอ้แต่ จะทันเหรอวะเนี่ยฮะ มีโอ้โหมีกับระเบิดด้วย เปิดฟลึบ
There are no more supplies to carry.
สิบสิบเจ็ด ไม่น่าทันวะ จริงๆนะผมว่าไม่น่าทันนะ
I do not have patience for this.
จริงปุ๊บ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 จะทันมาวะไม่น่าทันอ่ะ เข้าไปข้างในก่อน ลงไปก่อนปุ๊บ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  Scud Storm ยิงแม่ง เลย
Launching Scud Storm. General, a nuclear missile has been released.
โอ้นิวเคลียร์พอ เวลาเสร็จปุ๊บมันเอาเลยเหรอ
It doesn't get any faster.
โอ้ยตายแล้วใครโดนเนี่ยสเตลโดน น่าสงสารจุงเบยนี่เนี่ยยิงมัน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  เรียบร้อยเอาละครับพี่น้อง
A warrior has fallen.
ทัพนี้ โอ้ยตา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 ยลืมลืมลืมว่าตัวเองเอาเอา Scud Storm มาลงลืมลืม เวรกรรมจามันเคลมายิงมันโป๊ะนี่คือหน่วยลอบสังหารนี่เนี่ย
Let's go!
มันมัน let's go let's go
Pick up the speed!
ยิงมันโป๊ะนั่นไง
A warrior has fallen.
ยิงมัน โป๊ะโป๊ะโอ้โหสุดยอดมากๆ
In the G L A underground! No lack of courage.
โอ้ทัพเบอร์หนึ่งเบอร์สองตอนนี้ มารวมตัวกันเรียบร้อยแล้ว
Our ally has launched a Scud Storm.
อ้าวทำไมเพื่อนทำอย่างนี้ล่ะเพื่อน ทำไมเพื่อนทำอย่างนี้ล่ะเพื่อน เอา Scud Storm ออกมา ยิง Scud Storm ไป
Loaded and ready. Hey, hey, hey! Be careful with
เดี๋ยวนะทำไมผมซื้อรถเมล์มาสองคันวะเนี่ย
You there! Come along
ผมซื้อมาสองคันเหรอ
Let's go
ไม่นี่ อ๋อช่างมัน โอ้ตายแล้วจะได้ใช้ไหมเนี่ย รถพีชีพเนี่ย ขอสักตูมเหอะ เอาไป วิ่งยาวๆมัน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  อย่าเพิ่งตายกลางทางนะเว้ย ไปเลย ไปเลย โอ้โห เละครับตรงนี้ เละตุ้มเป๊ะ
Let's do it.
หมดแล้วเนาะมาทุกคนทุกหน่วยรวมตัวกันแล้วบุกเข้าไปเลย
Stay close to safety.
กะแบบย้ำย้ำมากๆอ่ะ ย้ำแบบย้ำจมดินเลยตรงนี้ ไม่น่าทิ้งทันแล้วมั้งผมว่า เขาจะบู๊กันเสร็จจนจะหมดแล้วเนี่ย ขอสักครึ่มหนึ่งได้ไหม สักครึ่มหนึ่ง มาแล้วทิ้งไปฟิว ลงไปตู้ม ลงใส่ไข่ลงใส่เพื่อนกันเอง
We are warrior has fallen.
เออ โอเคจบสักทีหนึ่ง โอ้โหนี่เราเป็น GLA อันดับสี่เลยเหรอเนี่ย ก็แง่ละผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยได้สู้กับใครเลยอะจริงๆนะเนี่ย ค่าเท่าไหร่ค่าเก้าสิบหกเองโอ้โหแต่เพื่อนคนอื่นค่าเป็นร้อยเลยก็ตามสภาพนะครับผม ไม่รู้สิตรงนั้นมันเหมือนไม่ค่อยมีใครมายุ่งกับเราสักเท่าไหร่เลยเนาะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าตอนสู้กับ ยู เอส เอ ก็เดี๋ยวค่อยปรับตำแหน่งเอาตรงนี้เพราะตรงนี้ผมบอกแล้วผมไม่รู้จริงๆ แต่สีม่วงนี่เก่งมากท็อกซิน โอ้โหแบบลุยแหลกบู๊แหลกเลยจริงๆตรงนี้ยอมรับเลยสมควรแล้วที่จะได้ที่หนึ่ง ครับโอเคก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับในครั้งนี้ จบไปแล้วเรียบร้อยสำหรับการดวลระหว่างกองทัพโจรและกองทัพจีน อ่าโจรกับจีนเคลียร์ไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวขอเปลี่ยนตำแหน่งหน่อยสิ เอาไงดีนะรอบหน้าเนี่ยตรงนี้มันดู ง่ายไปหรือเปล่าหรือจะให้แบบกลับกันกับเมื่อกี้ เรามาอยู่ตรงนี้แทนไงหนึ่งสองสามสี่สี่มุม กลับกันอะ โอ้แล้วแล้วตรงนี้เป็นมันจะเป็นใครวะเนี่ยผมก็ไม่รู้อยู่ดีถูกป่ะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปคลิปที่สิบแปด ยู เอส เอ โอ้เอา super weapon ออกไปไกลๆเนี่ยมันเนี่ยไม่อยากจะยุ่งด้วยเลยอะ เลเซอร์ก็เข้ายากจะมี Air Force กับ ยู เอส เอ ธรรมดาเนี่ยน่าจะเล่นด้วยง่ายสุดแล้วแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะอยู่ใกล้ๆผมนะตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องรอดูกันในคลิปหน้านะครับผม อ่ะโอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของผมนะครับเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าในคลิปที่สิบแปดจะเป็นการดวลระหว่างคู่สุดท้าย ระหว่าง GLA และ ยู เอส เอ นะครับผมโอเคเนาะสำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย